ในเรื่องของการดำรงชีวิตที่อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขอ้าวทีนี้ดูหมดแล้ว ตรงนี้ความสำคัญของศาสนาอย่าเพิ่งเขียนอย่าเพิ่งเขียนใจเย็น ทำไว้ให้ดูเฉยๆว่าเราจะต้องคิด ว่าศาสนา ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็ตาม มีความสำคัญ สำคัญอย่างไรบ้าง คิดออกไหม คิดออกไหม ศาสนาสำคัญอะไรบ้าง ให้อะไรกับเราสอนอะไรกับเราทำอะไรให้กับเราบ้าง ถ้าไม่มีศาสนาเราจะไปอยู่ตรงไหน คิดนะคนละหนึ่งคำตอบ คนละหนึ่งคำตอบ เมื่อเช้าคณิตศาสตร์เรียงไปทางไหน เรียงไปข้างหน้าอ้าวนู่นเลยสุดท้าย ถือไม้ไปสุดท้าย นะ ทุกคนเคยทำบุญตักบาตรไหม เคยไปวัดฟังธรรมไหม เคยฟังพระเทศน์ไหม เคยเวลาตายใครไปช่วยจูงขึ้นเผาใคร ฮะพระใช่ไหมเกิดทำบุญวันเกิดใครทำให้พระบวชใครทำให้ พระแต่งงานใครทำให้ อ้าวศาสนาสำคัญอย่างไรเอาหนึ่งข้อง่ายๆเท่าที่นึกออก ลองตอบดู เคยไปวัดไหมคะ
เคยค่ะ
เคยไปวัดมาแล้วทำบุญตักบาตรไปกับใครคะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ช่วงเวลาใส่บาตรกลับมาถึงบ้านรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดี รู้สึกดี อย่างน้อยก็ทำให้รู้สึกอะไรรู้สึกดีไหนลองบอกที่รู้สึกดีนี่เป็นไง กินข้าวไม่ลง อิ่มอกอิ่มใจ เดินยิ้มหน้าบานใช่ไหมเอาถามคนต่อไป ศาสนาสำคัญยังไง ทำอะไรคะ ตอบ บวชมาหรือยัง บวชมาแล้ว เป็นไง เวลาบวชแล้วตัวเองรู้สึกดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้น
คิดอะไรได้บ้างช่วงที่บวช
รู้สึกว่าทำดี
รู้สึกว่าตัวเองทำดีใช่ไหมรู้สึกว่าตัวเองทำดีก็เป็นถูกไหม ทำดีก็เป็นเพราะนั้นสอนให้คนทำดีเปล่าอ้าวสอนอ้าวต่อไปรุ่งเก้า
ทำให้จิตใจเราสงบขึ้นค่ะ
ทำให้จิตใจสงบขึ้นตอนไหนคะจิตใจสงบตอนไหน
ตอนไปนั่งสมาธิค่ะ
ตอนไปนั่งสมาธิเห็นไหมต้องมีเหตุผลต่อไป เป็นไง เพื่อนเขาดีเขารู้สึกว่าเขาทำความดีเขาสงบเรารู้สึกยังไงหรือสำคัญยังไง
สบายครับ
สบาย สบายตอนไหน
สบายตอนฟังเทศน์ครับ
ตอนฟังเทศสบายไหนใครสบายตอนฟังเทศมั่ง ไหนลองพูดความรู้สึกที่สบายตอนฟังเทศมันเป็นยังไง ไปฟังที่ไหนมา
สำนักสงฆ์เย็นสุขใจครับ
อ๋อสำนักสงฆ์เย็นสุดใจและที่นั่นมันเย็นสุดใจเลยใช่ไหม
ครับ
ก็เลยสบาย
ครับ
อ๋อรู้สึกปลอดโปร่งโล่งอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่เขาเรียกว่ามันสงบมันสงบ มันสงบค่ะมันสงบเมื่อกี้เพื่อนมีสมาธิเราสงบนะอ้าวตกลงเอาขอคนข้างหน้าอีกคนนึง ครูก็งงเหมือนกันแหละ เป็นไง
การปล่อยนก
สำคัญยังไงคะ
การปล่อยนกปล่อยปลา
อะไรนะ พูดใหม่ที่ครูนะหู
การปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ
การปล่อยนกปล่อยปลามันสำคัญเหรอ ทำไมอะปล่อยนกปล่อยปลาเพื่ออะไร
เพื่อให้
เพื่ออะไรคะ เดี๋ยวก่อนไปเอาปลาที่ไหนมาปล่อย
ได้
ฮะ เที่ยวขังกรงไว้เหรอ จะเหมือนอันนั้นหรือเปล่าเด็กๆคะจะเหมือนใบสั่งเอาพระพุทธรูปหรือเปล่า นักเรียนตามโบราณความเชื่อโบราณที่เขาปล่อยนกปล่อยปลาเด็กๆฟังให้ดีนะในสมัยก่อนเนี้ย เวลาเราเกี่ยวข้าวสมัยก่อนเรามีข้าวมีทำนาใช่ไหมในนาของนักเรียนเนี่ยมันจะมีหนองน้ำเล็กๆที่มีลูกปลาลูกเต่าลูกอะไรที่มันอยู่ในนั้นแหละแล้วน้ำมันกำลังจะแห้งเขาก็เอาภาชนะไปตักเอาไว้แล้วก็เอามาเหมือนช่วยดูแลอนุบาลไว้เบื้องต้น นะ ใช่ไหมแล้วพอถึงเวลาเพื่อเอาบุญเขาก็เอาปลาเอานกพวกนี้ไปทำไมไปปล่อยในน้ำให้มันมีชีวิตให้มันอยู่ในแม่น้ำใหญ่ๆเอาจากหนองน้ำเล็กๆแล้วไปปล่อยน้ำใหญ่ๆอันนั้นแหละถึงจะได้บุญแต่ถ้าเด็กๆไปสั่งเขานี่พรุ่งนี้เอานกมา10 ตัว จะไปปล่อยโอ้โหตามใบสั่งเลยคุณพี่เคก็เลยรีบไปจับนกมา10 ตัวมาขายให้เราอย่างนี้ได้ไหมบุญหรือบาป บาปเหมือนกันนะบาปเพราะนั้นอ้าวลองดูซิว่าความสำคัญนี้สำคัญอย่างไร อ้าวช่วยกันทีละช่องทีละช่อง ลองดูนะอันแรกตรงนี้เขียนแล้วเขียนหัวข้อไว้ เขียนแล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้ความสำคัญของศาสนา บางทีเด็กๆอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้คุณครูจะรวมไว้1 2 3มี4ข้อมี4ข้อใหญ่ๆมันมีอีกมากมากล้นลำพัน มากกว่านี้เยอะอ้าว อันแรก เดี๋ยวเราช่วยกันตีความ ข้อนี้ก็เยอะแล้ว ศาสนาเป็นที่รวมของพิธีกรรม พิธีต่างๆ พิธีที่เราทำ สวดมนต์ไหว้พระอะไรสารพัดเลยโจทย์ ศีลธรรม ศีลธรรมรู้จักไหมความดีความชั่ว สิ่งที่ดีงามศีลธรรม วัฒนธรรมประเพณี วัฒนธรรมประเพณีความเชื่อ และสิ่งที่เคารพบูชาในศาสนา อันนี้นะศาสนาจะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดพิธีกรรมที่ดีงามทำบุญตักบาตรพิธีละหมาดพิธีแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยศีลธรรมกฎข้อบังคับข้อห้ามข้อควรปฏิบัติทั้งหลาย นะทุกศาสนาเหมือนกันหมดสอนให้คนทำความดีละเว้นความชั่วถูกไหมคะวัฒนธรรมและประเพณีอย่างของเรามีประเพณีอะไรที่เกี่ยวกับศาสนา ฮะลอยกระทง ประเพณีบวชใช่ไหมที่กำลังอยู่ตอนนี้บวช นั่นแหละประเพณีต่างๆที่เกี่ยวกับศาสนามีพระเข้ามาเกี่ยวข้องมีพระพุทธรูปมีพระสงฆ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ลองคิดดูซิถ้าเราไม่มีศาสนาเราจะแห่อะไร แห่อะไร แห่ต้นไม้เหรอ ใช่ไหมล่ะ ไม่มีที่ที่เราจะแห่เราจะแหนเราจะชื่นชมความเชื่อและสิ่งที่เคารพบูชา เราเห็นพระพุทธรูปเราก็ ไหว้เราก็กราบถูกไหมด้วยศรัทธาอันนี้สิ่งเหล่านี้ศาสนาทำให้เกิดถ้าไม่มีศาสนาก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้ เราอาจจะ มีวัฒนธรรมที่ป่าเถื่อนก็ได้ถ้าเราไม่มีศาสนาบูชายัญ ใช่ไหมบูชาไฟบูชาพระจันทร์พระอาทิตย์ ใช้เลือดอะไรอย่างเงี้ยไปบูชา แต่ศาสนามีไหมไม่มีไม่ว่าศาสนาอะไรก็ตามก็จะไม่มีเรื่องเหล่านี้นะ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ต่อไป ข้อที่สอง ผ่านได้ยัง ตรงนี้เข้าใจนะคะต่อไปข้อที่สอง เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจ เด็กๆอาจจะไม่รู้สึก หรือยังไม่เข้าใจลึกซึ้งในเรื่องของเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหรือเป็นที่พึ่งทางใจเพราะว่าเครื่องยึดเหนี่ยวหรือที่พึ่งทางใจของนักเรียนเนี่ยมีพ่อแม่ มีครู หรืออาจจะเหนี่ยวคอเพื่อนเอาไว้เป็นที่พึ่งคิดอะไรไม่ออก ไปถามชยุทธอะไรประมาณนี้แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะใช้อะไร สมมุติเราพึ่งพ่อแม่เราเรียนหนังสือไม่ได้ทุกเหลือเกินไปเล่าให้พ่อแม่ฟังไปเล่าให้ครูฟังแล้วถ้าครูหรือพ่อแม่เราเป็นทุกข์จะไปเล่าให้ใครฟัง จะไปปรับทุกข์กับใคร ปู่ย่าตายายก็ตายหมดแล้วไปหาใครไม่มีใครไว้ใจได้ไปไหนเลย เดินหน้าเศร้าหิ้วปิ่นโตหนึ่งเถาเข้าไปไหน เข้าไปวัดไม่เจอหลวงพ่อไปเจอพระพุทธรูปได้ไหม ได้กราบใหญ่เลยกราบกี่ครั้ง3 ครั้งแล้วก็ไปนั่งสงบสติอารมณ์ไปนั่งสมาธิไปนึกอยู่ตรงนั้นตรงนี้เข้าใจหรือยัง มาปรึกษาลูกได้ไหม ลูกก็ไม่ได้เรื่องอยู่แล้วนะเพราะนั้นอันนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยว ต่อไปข้อที่3ศาสนาเป็นเครื่องมือควบคุมสังคม ศาสนาเป็นเครื่องมือควบคุมสังคม มีไหม ยกตัวอย่างเช่นศาสนาพุทธควบคุมสังคมก็คือ ที่เด็กๆรับศีลมานะ อะไรนะ มี5 ข้อ 1ห้าม ฆ่าสัตว์ 2ห้ามลักทรัพย์ 3ห้าม พูดปดหรือมีชู้ ไม่ใช่มีชู้ ข้อ3นี่คืออะไร เอาแล้วเริ่มสับสนแล้วห้าม ข้อ4ห้ามพูดปดข้อที่5ห้ามดื่มสุราเครื่องดองของเมาเขาก็ห้ามเราใช่ไหมทั้งหมดนี้สิ่งที่เขาห้ามถ้าเราปฏิบัติได้ เป็นยังไง ไม่มีใครรังแกกันไม่มีใคร ว่าร้ายซึ่งกันและกันไม่มีใคร แอบชอบใครโดยที่เขาชอบกันอยู่เป็นชู้กันที่เขาเรียกหรือเป็นกิ๊กกันใช่ไหม แล้วก็ไม่มีคนมึนเมาไม่มีนักเลงสุรานักเลงการพนันเพราะฉะนั้นสังคมอยู่อย่างเป็นสุขไหม เป็นสุขเพราะฉะนั้นศาสนาเป็นเครื่องมือควบคุมสังคม นะแต่คนมันอยู่กันเยอะมากมันก็ต้องมีกฎหมายแต่ส่วนหนึ่งศาสนาเป็นทำไมคะเป็นแนวทางปฏิบัติที่ควบคุมเอาไว้ นะคะ เอาต่อไป หมดยัง ตรงนี้ใครสงสัยมีไหมข้อที่3ไม่มีนะไม่มีก็ครูบอกแล้วว่าศาสนาทุกศาสนาเนี่ยสอนให้ทุกคนเป็นคนดีทำความดีละเว้นความชั่วและให้อยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุขอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเป็นอย่างดีส่วนคนที่ไม่มีศาสนานับถือหรือไม่นับถืออะไรทั้งนั้น ก็ ไม่สามารถควบคุมดูแลตัวเองได้ นะเพราะเวลาทำอะไรก็จะไม่รู้สึกผิด ถ้าสมมุติว่าเด็กชาย อะไรนะ ฐานะ นะฐานะ อยากจะฆ่าใครสักคน โมโหมาก แต่เขาบอกว่าตามหลักแล้วพุทธศาสนาแล้วถ้าฆ่าใครแล้วมันเป็นบาปใช่ไหม เดี๋ยวไม่รู้จะล้างบาปยังไงไม่รู้จะทำยังไงบาปกลัวไหมกลัวบาปไหมกลัวตกนรกลงกระทะทองแดง นะเพราะฉะนั้นฐานะก็เลยสงบอกสงบใจเอาแค่ กำปั้นไปเขี่ยปลายคางเล็กๆพอ นะนั้นยังไม่พอนะจะต้องไม่ทำร้ายเพื่อนเลยนะเพราะฉะนั้นความสงบมันก็จะเกิดขึ้นฐานะก็ไม่เป็นนักฆ่า ใช่ไหม เอาต่อไปข้อที่4สุดท้าย ศาสนาเป็นบ่อกเกิดของจริยธรรม จริยธรรมก็คือข้อที่ประพฤติปฏิบัติที่ดีงามนั่นเอง นะ สิ่งที่ทำ คำว่าศีลธรรมศีลธรรมก็คือข้อควรปฏิบัติข้อบังคับที่เป็นข้อข้อแต่เวลาเราเอานำมาปฏิบัติเนี่ยเราเรียกว่าจริยธรรม นะจริยธรรม การที่เราทำความดีเราทำบุญตักบาตรเรานอบน้อมเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เราเดินเห็นผู้ใหญ่เราก็ไหว้ อย่างนี้เป็นต้นนะพูดจาไพเราะสุภาพอ่อนหวานอันนี้ถือว่าเราได้ปฏิบัตินะเราได้ปฏิบัติแล้วก็เกิดจริยธรรมอันดีงามคือกิริยามารยาทความประพฤติของเรานั่นเอง นะเพราะฉะนั้นคนไทยส่วนใหญ่บอกแล้วคนไทยนับถือศาสนาอะไร ศาสนาพุทธกิริยามารยาทก็อ่อนช้อยงดงามนะอ่อนช้อยงดงามไปตามหลักคำสอนที่เรามีอยู่อันนี้คือผลที่ได้จากพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นศาสนาสำคัญหรือไม่ สำคัญทีนี้เด็กๆของครูจะปล่อยให้ศาสนามันทำไมไปเลย หลุดลอยล่มสลายหรือมันเสื่อมไปไหม ไม่ บรรพบุรุษของเราอุตส่าห์ทนุถนอมมาเป็นเวลากี่ปีแล้ว อย่างน้อยก็รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราก็ยังอยู่ดีอยู่ สุดท้ายศาสนาจะมาเสื่อมตอนเรามีแต่โจรลักขโมยพระดีไหม ไม่ดีเลยเพราะนั้นเราจะต้องช่วยกันทำนุบำรุงศาสนาช่วยสอดส่องดูแล นะช่วยสอดส่องดูแลเอาละอันนั้นเป็นสิ่งที่เราควรทำนะ อ้าวเหลือบมองเวลาหมดหรือยัง อ้าวหมดแล้วนะหมดแล้วเพราะนั้นคุณครูก็ฝากเด็กๆไว้ทุกคนเลยทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางเด็กๆทราบแล้วว่าศาสนาสำคัญอย่างไรเพราะนั้นสิ่งที่เราควรปฏิบัติก็คือช่วยกันในสิ่งที่ถูกต้องนะคะเวลา อนุวัตรหรือเพื่อนของเรานาคสุกรนาคอะไรนะ นามสกุลอะไรนะ นาคสุกรไปบวชเนี่ยจะไปทานอาหารเย็นได้ไหมฉันตอนเย็นได้ไหมไม่ได้นะคะจะไปเสพยาในกุฏิพระได้ไหม ไม่ได้ขโมยพระไปขายได้ไหม ไม่ได้นะคะไม่ได้ต้องช่วยกันดูแลตรงนี้เอาล่ะวันนี้หมดเวลาค่ะขอสวัสดีเพียงเท่านี้ค่ะ